ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้อง มาชมหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษานะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ชีวิตคือการเดินทางเนาะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ หอดูดาวสิตั้งอยู่ อำเภออุบลรัตน์นะครับอำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นนะครับ การที่เราสิไป ชมหอดูดาวใดก็ ฮอดเขื่อนอุบลรัตน์แล้วนะครับ ก็มีอยู่2เส้นทางนะครับ2เส้นทาง เส้นทางแรกก็ ฮอดไฟแดงแรกเนาะไฟแดงแรกของเขื่อนอุบลรัตน์ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไป ฮอดหน้าโรงพยาบาลเลี้ยวขวานะครับ ตรงเทศบาล นะครับ ตรงไปบ่กี่ร้อยเมตรนะครับก็ไปฮอดหอดูดาว นะครับ เส้นทางที่2นะครับ ตรงไปไฟแดงที่2นะครับ ตรงไปไฟแดงที่2เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายไปเส้นเดียวกันครับ ไป วัดพระบาทภูพานคำพระใหญ่นะครับวัดพระใหญ่ นะครับฮอดสามแยกเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงไปอีกประมาณจะ เลยโรงเรียนอุบลรัตน์ไปประมาณจะบ่ถึง100เมตรนะครับ กะ ฮอดประตูทางเข้าหอดูดาวแล้วนะครับ ฮอดประตูทางเข้าหอดูดาวแล้วนะครับ สามารถที่สิมาได้หลายเส้นทางนะครับเราไปเที่ยวเขื่อนแล้วมาเที่ยวพระใหญ่ กะเลยมาเที่ยวหอดูดาวได้นะครับ หอดูดาวเปิดให้บริการแต่ช่วงประมาณ9โมงนะครับ9โมงจริงๆแล้ว8โมงกว่าล่ะนะครับ9โมงฮอด 16 นาฬิกานะครับฮอด 16 นาฬิกา ของวันทำการปกติ นะครับ ในวันราชการนะครับ อยู่หอดูดาวนี่สิมีทั้งท้องฟ้าจำลองนะครับ ท้องฟ้าจำลองต่างหากนะครับ แล้วก็หอดูดาวต่างหาก นะครับ ตัวผมเองก็ ยอมรับว่า มาช้าไปนิดนึงนะครับมาฮอด4โมงกว่า นะครับท้องฟ้าจำลองก็ปิดแล้วนะครับบ่ได้เข้า นะครับสิไปเบิ่งหอดูดาวก็ หอดูดาวก็เขาเปิดให้บริการนะครับ ช่วงเย็นวันเสาร์นะครับช่วงเย็นวันเสาร์ถึง4ทุ่ม นะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ แต่ช่วงเย็นฮอด4ทุ่มนะครับ วันทั่วไปบ่ได้เปิดให้เบิ่งนะครับ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ประมาณนี้ ส่วนค่าบริการเองต่างๆนี่ก็ เจ้าหน้าที่บ่อยู่นะครับก็เลยบ่ได้สอบถามอิหยังมากมาย นะครับมีแต่คนไปลงไปคือผมล่ะนะครับ ลงไปคือกันกับผม ก็ข้อมูลอิหยังก็บ่ได้มากมายนะครับ บ่ได้มากมาย นะครับจอดแล้วก็เลื่อหน้าเลื่อหลังนะครับ ข้างหน้าเฮานี่คือหอดูดาวพี่น้อง เนี่ยหอดูดาว ข้างหน้าเฮานี่ เนาะ ก็ได้แต่มาจอดรถ ส่องซื่อ นะครับคันสิขึ้นไปก็บ่มีเจ้าหน้าที่เขาเจ้าอยู่ นะครับก็เลยบ่ได้ขึ้น นะครับก็เลยมาส่องเนี่ย นี่คือหอดูดาว นะครับ หม้องอื่นผมก็บ่เคยเห็นหรอกนะครับว่าหอดูดาวอยู่หม้องใดแน่นะครับเพิ่งเคยเห็นหม้องแรกนี่แหละนะครับ เห็นหม้องแรกไปง่ายมาง่ายเข้าง่ายออกง่าย นะครับเบิ่งบันไดทางขึ้นรถนะครับบ่กี่ขั้นก็ฮอดแล้ว ผู้ใดบ่ทันมาก็ มาชมเบิ่งนะครับขั้นแรกก็เข้าไปเบิ่งท้องฟ้าจำลองก่อน นะครับ ท้องฟ้าจำลองค่ำจักหน่อยก็จั่งค่ำวันเสาร์จักหน่อยก็จั่งมา ชมดาวนะครับเบิ่งหอดูดาว นะครับ ถ้าเบิ่งนะครับผมมีโอกาสผมสิไปอีกเที่ยหนึ่งอยู่เพราะว่าเบิ่งลาดเลาไว้แล้ว นะครับเบิ่งลาดเลาไว้แล้วรู้จักช่องทางแล้ว นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ